ามารถใช้สะพานนี้ได้อย่าง สบายแล้วนะคะ เราก็จะมีอะไรมาทำคลิปที่สะพานรองนะคะทุกคน นี่จ้าสะพานข้ามคลองจ้า
ไปตัดเอามาทำสะพานเอามาทำเสาบ้างอะไรประมาณนี้เพื่อนๆพ่อบ้านก็ไปตัดเอามาพาดทำสะพานให้นะคะ ก็ดีไป
สามารถใช้สะพานนี้ได้อย่าง สบายแล้วนะคะ เราก็จะมีอะไรมาทำคลิปที่สะพาน
นี่ค่ะเพื่อนๆ พ่อบ้านกำลังตีตอกทำสะพานให้นะคะทุกคน เราจะมีป่ากระถินนู่นเลยเพื่อนๆเลยไปที่เราถ่ายคอนเทนต์ออกไปตรงโน้นนะคะเพื่อนๆก็จะมีป่ากระถินอยู่ในรั้วตรงโน้นนะคะ แต่ว่าไม่เราจะมีป่ากระถินนู่นเลยเพื่อนๆเลยไปที่เราถ่ายคอนเทนต์ออกไปตรงโน้นนะคะเพื่อนๆก็จะมีป่ากระถินอยู่ในรั้วตรงโน้นนะคะ แต่ว่าไม่
สะพานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะเพื่อนๆสะพานของเรา แข็งแรงขึ้นนะคะ
นี่จ้านี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ คราวนี้เราไม่ต้องกลัวสะพานหักแล้วก็ไม่ต้องกลัวตกน้ำแล้วนะต้นกระถินนะมาพาดเป็นสะพานข้ามคลองให้อีกอันหนึ่งเนาะ สะพานข้ามคลองมันเล็กนะคะ ก็เลยทำนะคะเราไปดูกันจ้าเพื่อนๆ ไปตัดเอามาทำสะพานเอามาทำเสาบ้างอะไรประมาณนี้เพื่อนๆพ่อบ้านก็ไปตัดเอามาพาดทำสะพานให้นะคะ ก็ดีไปจ้านี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ คราวนี้เราไม่ต้องกลัวสะพานหักแล้วก็ไม่ต้องกลัวตกน้ำแล้วนะสะพานให้เราไปทำคลิปกันค่ะเพื่อนๆนี่จ้าต้นกระถินนะมาพาดเป็นสะพานข้ามคลองให้อีกอันหนึ่งเนาะ สะพานข้ามคลองมันเล็กนะคะ ก็เลยทำนะคะเราไปดูกันจ้าเพื่อนๆสะพานให้เราไปทำคลิปกันค่ะเพื่อนๆนี่จ้าไปตัดเอามาทำสะพานเอามาทำเสาบ้างอะไรประมาณนี้เพื่อนๆพ่อบ้านก็ไปตัดเอามาพาดทำสะพานให้นะคะ ก็ดีไป
ได้อย่างสะดวกแล้วค่ะ พ่อบ้านทำให้แล้ว
นิดนึงนะคะเพื่อนๆไม่งั้นจะดูตอนเขาตัดต้นไม้มาทำให้นะคะไปตัดต้นไม้เองนะคะพอดีข้างคลองบ้านเราเนี่ยจะมีป่ากระถินนะคะเพื่อนๆก็ไปตัดต้น สวัสดีค่ะเพื่อนๆดาไทยทอล์คค่ะวันนี้ดาไทยทอล์คจะพาเพื่อนๆไปดูพ่อบ้านทำสะพานข้ามคลองให้นะคะเพื่อนๆนะคะมาช้าไป
นี้กันอีกนะคะเพื่อนๆ ว้าว นี่ สะพานข้ามคลองสะพานเราแข็งแรงแล้วจ้า จะได้เดินข้ามคลองไปถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ไปสวนมะม่วงนะคะ ไปสวนมะนาวนะคะนี้กันอีกนะคะเพื่อนๆ ว้าว นี่ สะพานข้ามคลอง
หยัดไปอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องซื้อหาแล้วเราก็จะไม่ได้ ตกน้ำกันไปนะคะแล้วก็จะได้เดินไป โน่สอยมะม่วงต้นนู้น
นี่จ้า
เราจะมีป่ากระถินนู่นเลยเพื่อนๆเลยเปที่เราถ่ายคอนเทนต์ออกไปตรงโน้นนะคะเพื่อนๆก็จะมีป่ากระถินอยู่ในรั้วตรงโน้นนะคะ แต่ว่าไม่
สะพานเราแข็งแรงแล้วจ้า จะได้เดินข้ามคลองไปถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ไปสวนมะม่วงนะคะ ไปสวนมะนาวนะคะ
เจ้าของเขาไม่เคยมาดูเลยคือรกมากมีแต่ต้นกระถินเยอะมากค่ะเพื่อนๆพวกเราก็จะไปค่ะเพื่อนๆ ใกล้เสร็จแล้วเพื่อนๆใกล้เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆดาไทยทอล์คค่ะวันนี้ดาไทยทอล์คจะพาเพื่อนๆไปดูพ่อบ้านทำสะพานข้ามคลองให้นะคะเพื่อนๆนะคะมาช้าไปหยัดไปอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องซื้อหาแล้วเราก็จะไม่ได้ ตกน้ำกันไปนะคะแล้วก็จะได้เดินไป โน่สอยมะม่วงต้นนู้น
นี่จ้านี้กันอีกนะคะเพื่อนๆ ว้าว นี่ สะพานข้ามคลองได้อย่างสะดวกแล้วค่ะ พ่อบ้านทำให้เลย
นี่ค่ะเพื่อนๆ พ่อบ้านกำลังตีตอกทำสะพานให้นะคะทุกคน เอาค่ะเพื่อนๆ ใกล้เสร็จแล้วเพื่อนๆใกล้เสร็จแล้วนะคะประหยัดไปอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องซื้อหาแล้วเราก็จะไม่ได้ ตกน้ำกันไปนะคะแล้วก็จะได้เดินไป โน่สอยมะม่วงต้นนู้น
นี่จ้ะ
นิดนึงนะคะเพื่อนๆไม่งั้นจะดูตอนเขาตัดต้นไม้มาทำให้นะคะไปตัดต้นไม้เองนะคะพอดีข้างคลองบ้านเราเนี่ยจะมีป่ากระถินนะคะเพื่อนๆก็ไปตัดต้นนี้จ้านี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ คราวนี้เราไม่ต้องกลัวสะพานหักแล้วก็ไม่ต้องกลัวตกน้ำแล้วนะ
สามารถใช้สะพานนี้ได้อย่าง สบายแล้วนะคะ เราก็จะมีอะไรมาทำคลิปที่สะพานรองนะคะทุกคน นี่จ้าสะพานข้ามคลองจ้า ค่ะสะพานเราแข็งแรงแล้วจ้า จะได้เดินข้ามคลองไปถ่ายคลิปนะคะแล้วก็ไปสวนมะม่วงนะคะไปสวนมะนาวนะคะ
ไม่เจ้าของเขาไม่เคยมาดูเลยคือรกมากมีแต่ต้นกระถินเยอะมากค่ะเพื่อนๆพวกเราก็จะเป็นกระถินนะมาพาดเป็นสะพานข้ามคลองให้อีกอันหนึ่งเนาะ สะพานข้ามคลองมันเล็กนะคะ ก็เลยทำนะคะเราไปดูกันจ้าเพื่อนๆสะพานเรานะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนนะมันจะมีแค่2อันนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่เขาทำอันนี้เป็นท่อนใหม่ที่เขาไปตัดมานะคะเป็นต้นกระถินนะคะข้างบ้าน
สามารถใช้สะพานนี้ได้อย่าง สบายแล้วนะคะ เราก็จะมีอะไรมาทำคลิปที่สะพาน
สะพานให้เราไปทำคลิปกันค่ะเพื่อนๆนี่จ้านิดนึงนะคะเพื่อนๆไม่งั้นจะดูตอนเขาตัดต้นไม้มาทำให้นะคะไปตัดต้นไม้เองนะคะพอดีข้างคลองบ้านเราเนี่ยจะมีป่ากระถินนะคะเพื่อนๆก็ไปตัดต้น
สะพานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะเพื่อนๆสะพานของเรา แข็งแรงขึ้นนะ
ต้นกระถินนะมาพาดเป็นสะพานข้ามคลองให้อีกอันหนึ่งเนาะ สะพานข้ามคลองมันเล็กนะคะ ก็เลยทำนะคะเราไปดูกันจ้าเพื่อนๆ สะพานเรานะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนนะมันจะมีแค่2อันนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่เขาทำอันนี้เป็นท่อนใหม่ที่เขาไปตัดมานะคะเป็นต้นกระถินนะคะข้างบ้านนิดนึงนะคะเพื่อนๆไม่งั้นจะดูตอนเขาตัดต้นไม้มาทำให้นะคะไปตัดต้นไม้เองนะคะพอดีข้างคลองบ้านเราเนี่ยจะมีป่ากระถินนะคะเพื่อนๆก็ไปตัดต้นจ้านี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ คราวนี้เราไม่ต้องกลัวสะพานหักแล้วก็ไม่ต้องกลัวตกน้ำแล้วนะ
ค่ะสะพานเราแข็งแรงแล้วจ้า จะได้เดินข้ามคลองไปถ่ายคลิปนะคะแล้วก็ไปสวนมะม่วงนะคะไปสวนมะนาวนะคะค่ะสะพานเราแข็งแรงแล้วจ้า จะได้เดินข้ามคลองไปถ่ายคลิปนะคะแล้วก็ไปสวนมะม่วงนะคะไปสวนมะนาวนะคะ
เราจะมีป่ากระถินนู่นเลยเพื่อนๆเลยไปที่เราถ่ายคอนเทนต์ออกไปตรงโน้นนะคะเพื่อนๆก็จะมีป่ากระถินอยู่ในรั้วตรงโน้นนะคะ แต่ว่าไม่
นี้กันอีกนะคะเพื่อนๆ ว้าว นี่ สะพานข้ามสะพานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะเพื่อนๆสะพานของเรา แข็งแรงขึ้นนะคะ ได้อย่างสะดวกแล้วค่ะ พ่อบ้านทำให้เลย
นี่ค่ะเพื่อนๆ พ่อบ้านกำลังตีตอกทำสะพานให้นะคะทุกคน ทำไมเจ้าของเขาไม่เคยมาดูเลยคือรกมากมีแต่ต้นกระถินเยอะมากค่ะเพื่อนๆพวกเราก็จะไปพานแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนนะมันจะมีแค่2อันนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่เขาทำอันนี้เป็นท่อนใหม่ที่เขาไปตัดมานะคะเป็นต้นกระถินนะคะข้างบ้านต้นกระถินนะมาพาดเป็นสะพานข้ามคลองให้อีกอันหนึ่งเนาะ สะพานข้ามคลองมันเล็กนะคะ ก็เลยทำนะคะเราไปดูกันจ้าเพื่อนๆไปตัดเอามาทำสะพานเอามาทำเสาบ้างอะไรประมาณนี้เพื่อนๆพ่อบ้านก็ไปตัดเอามาพาดทำสะพานให้นะคะ ก็ดีไป
ได้อย่างสะดวกแล้วค่ะ พ่อบ้านทำให้แล้วนะคะทุกคน นี่จ้าสะพานข้ามคลองจ้า
นี่จ้านี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ คราวนี้เราไม่ต้องกลัวสะพานหักแล้วก็ไม่ต้องกลัวตกน้ำแล้วนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆดาไทยทอล์คค่ะวันนี้ดาไทยทอล์คจะพาเพื่อนๆไปดูพ่อบ้านทำสะพานข้ามคลองให้นะคะเพื่อนๆนะคะมาช้าไปนิด
สะพานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะเพื่อนๆสะพานของเรา แข็งแรงขึ้นนะคะ
ค่ะเพื่อนๆ ใกล้เสร็จแล้วเพื่อนๆ ใกล้เสร็จแล้วนะคะสะพานเรานะคะเพื่อนๆแต่ก่อนนะมันจะมีแค่2อันนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่เขาทำอันนี้เป็นท่อนใหม่ที่เขาไปตัดมานะคะเป็นต้นกระถินนะคะ